หมุนสุดท้าย จบแบบ happy ending เอามา กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาผมใครที่ขอเกมสาวช่ำกันเข้ามาผม จัดให้ตามคำขอแล้วนะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้มีงบมาน้อยผม200 บาทแล้วผม ขออนุญาตเริ่มด้วย bet ละ3 บาทกันไปก่อนเลยแล้วกันนะผมสวยๆงามๆตาม step กันไปผมไม่เข้าเราก็ค่อยว่ากันใหม่ผม มาเอาใจสายวัยรุ่นงบน้อยกันหน่อยครับผมวันนี้ ไป ไหลกันไปเรื่อยๆมาเรียงๆหน่อยจังหวะนี้ผมยัดกันไปอีกสักหนึ่งที ไม่เข้าอ่ะ ไป เฮ้ยเข้ายากอยู่เนาะ สำหรับใครผมที่ถามหาเรื่องโปรโมชั่นกันเข้ามาผมก็ไปหามาให้แล้วนะจ๊ะสำหรับโปรโมชั่นนะผมก็จะมีเป็น สมาชิกใหม่ครับผมฝาก100ผมมารับกันมาเลย200 บาททันทีครับผม แล้วก็มีคืนยอดเสียครับผม 5% ทุกวันด้วยประเด็นอะ ที่ผมชอบที่สุดเลยคือคืนยอดเสียทุกวันนะผม วันละ 5% และจังหวะนี้ขอหนักๆขอเน้นๆไม่เข้าเลยเหรอ เกินไปเปล่าเฮียสวย และจังหวะนี้ผมมา งบน้อยต่อยหนักหรือเปล่านี่ไงครับท่านสวยเข้ามาแล้ว เอาวะเอาวะนี่ไงครับผมสวยไปอีกนิด ไปอีกนิดครับผมจังหวะนี้5ตัวด้วยจัดไปดีครับผม12หมุนสวยๆงามๆตามสเต็ปหน่อยเด้ จังหวะนี้ไหลกันไปอีกนิดชีวิตจิตแจ่มใสเคด้วยสวยงามพระราม8ยังมีเอครับผมอุ้ยไหลต่อเนื่อง ขอแบบต่อเนื่อง100 กว่าบาทแล้วผมถือว่าได้ ไป อย่านะจังหวะนี้ผมได้อยู่นิดนึง คิวสวย แล้วก็เต็มเต็มเข่งครับท่านจังหวะนี้450 บาทว่ะมากันอีกนิด ไปกันต่ออีกสักเล็กน้อยครับผมมาดิครับ มาดิครับท่านจังหวะนี้หน้าทอง200 กว่าบาท เอาว่ะจังหวะนี้ผมเป็นเรื่องแล้วผมกำไรล้วนๆครับท่าน เอ้ยทำไปเล่นไปนะ เข้าอยู่นะเข้าอยู่นะ อีก7หมุนนะผมจังหวะนี้300 กว่าบาท ได้อยู่ผม320เหลืออีก7หมุนนะผม มารุ้นมารุ้น จะเข้าหรือเปล่าเราต้องมารุ้นกันนะครับผม มา หนาๆหนักๆเน้นๆในจังหวะนี้อย่าบอกนะว่าพอแค่นี้ อย่าบอกนะว่าพอแค่นี้ ใจเย็นใจเย็น ได้ อยู่ครับผม200กว่าบาทอยู่ เอาเรื่องเอาเรื่อง หมุนสุดท้าย จบแบบ happy ending ครับผมมา เฟี้ยวงอผมจังหวะนี้ 2,000 กว่าบาท ขอยาผมขยับขึ้นไปอีกเป็น bet อะไรยี่หน่อยเนาะเรามีทุนมาแล้วผมหนาๆหนักๆตาม step กันไปครับผมอีกสัก10หมุน มาดีครับ ไหลกันไปจังหวะนี้ไม่เข้าเข้ายากเข้าเย็นซะเหลือเกิน เช็ดโคก เช็ดโคก ไม่เข้าเลยเหรอ เกินไปนะหัวหน้า ว่าจะได้ กันไปต่อ10หมุนนะผม ไม่เข้ารอบนี้พอผมเดี๋ยวขาดทุน มา เฮ้ยกำไรเริ่มจะล่อยหลอแล้ว กำไรเริ่มจะล่อยหลอแล้ว ยังไงครับท่าน จางว่าหนี10มาอีกได้อยู่ได้อยู่ มากันต่อผมแล้วจังหวะนี้วาย สวยงามครับผม อีกนิดอีกนิดชีวิตจิตแจ่มใส แล้วมีมาต่อไหมผมจังหวะนี้สวย นี่ไงครับท่าน 5,000 ว่ะเย็ดเป็ด เช็ดเป็ดครับผมจังหวะนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกจ้า 5,000 วัตได้อยู่ครับผม จบเลยครับผมจังหวะนี้จบเลยผมพอเลิกถอนจ้า สำหรับใครผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า